ในหัวข้อนี้นะคะเราจะมาติดตั้งและใช้งานนะคะ โมดูลที่เกี่ยวข้องกับ drop down เมนูนะคะ ชื่อว่า maximenu ck นะคะ ซึ่งในการติดตั้งนะคะ ให้เราไปที่ส่วนเสริมค่ะ การจัดการส่วนเสริม เลือกไฟล์ เราก็ไปที่ที่เราเก็บไฟล์ การสร้าง drop down เมนูนะคะ ก็คือ maximenu ck นะคะ เมื่อได้เลือกไฟล์แล้วนะคะ คลิกที่ Open ค่ะ คลิก อัปโหลดและติดตั้งนะคะ รอสักครู่นะคะ ก็จะบอกว่าติดตั้งโมดูลสำเร็จค่ะ เมื่อทำการติดตั้งโมดูลสำเร็จนะคะ เราก็จะไปเปิดการใช้งานโมดูลแบบ drop down เมนูที่ชื่อว่า maximenu นะคะ โดยไปที่ส่วนเสริมการจัดการเมนู ก็จะปรากฏนะคะ โมดูล maximenu ck นะคะ สถานะยังปิดการใช้งานอยู่นะคะ ให้เราคลิกที่สถานะนะคะ ให้มันเป็นปุ่มสีเขียวค่ะ ตำแหน่งยังไม่ได้กำหนดตำแหน่งในการแสดงผลนะคะ ให้เราเข้าไปแก้ไขค่ะ โดยคลิกที่ maximenu จากนั้นนะคะ กำหนดตำแหน่งในการแสดงผลค่ะ ในที่นี้เราจะกำหนดไว้ที่ตำแหน่ง Top นะคะ ก็คือตำแหน่งเมนูด้านบนสุดนะคะ ก็คือ Position หนึ่ง ค่ะ Top นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปกำหนดที่ตั้งค่าพื้นฐานค่ะ เมนูที่เราจะนำมาแสดงก็คือเมนู Top นะคะ เมื่อกำหนดเมนู Top เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ การกำหนดการแสดงเมนูค่ะ ให้เลือกทุกหน้านะคะ ให้แสดงผลเมนูนี้ในทุกหน้าค่ะ เสร็จแล้วไปกดบันทึก และปิดค่ะ เมื่อเรากดบันทึกและปิดนะคะ ให้เราดูหน้าเว็บไซต์นะคะ จะปรากฏ เมนู Top นะคะที่เกิดขึ้นในหน้าแรกนะคะ ต่อจากนี้เราจะลองมาสร้างเมนู Top ที่เป็นแบบ drop down เมนูกันนะคะ โดยนะคะไปที่ เมนูค่ะ ไปที่ Top นะคะ เสร็จแล้วทำการสร้างเมนูใหม่ค่ะ เลือกนะคะเป็น เนื้อหาเดียวนะคะ ชื่อเมนูนะคะกำหนดเป็น แกลเลอรี่ภาพแล้วกันค่ะ แกลเลอรี่ภาพนะคะ Alias ก็ชื่อแกลเลอรี่ภาพนะคะ เมื่อทำการ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปเลือกเนื้อหาค่ะ เลือกเนื้อหาเป็นแกลเลอรี่รูปภาพสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ กดบันทึกและปิดค่ะ เราจะได้เมนูใหม่มาชื่อแกลเลอรี่ภาพนะคะ กดดูหน้าเว็บค่ะ ก็จะได้เมนูมาอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็คือเมนูแกลเลอรี่ภาพ ต่อมานะคะ เราจะมาสร้างเมนูย่อยของ เมนูแกลเลอรี่ภาพเนี้ยนะคะ โดยไปที่นะคะ เมนูนะคะ เลือก Top ค่ะ สร้างเมนูใหม่นะคะ โดยคลิกที่สร้างใหม่ เลือกชนิดของเมนูนะคะ เป็นแบบ เนื้อหาเดียวนะคะ ชื่อเมนูตั้งชื่อว่า เขาค้อนะคะ เขาค้อ เอเลียสก็เขาค้อนะคะ ต่อมานะคะ เลือกเนื้อหาค่ะ โดยไปทำการเลือก แกลเลอรี่รูปภาพสถานที่ท่องเที่ยวเขาค้อนะคะ ที่เราสร้างขึ้นค่ะ คลิกนะคะ เมื่อทำการตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ กดบันทึกค่ะ เมื่อเมนูถูกบันทึกแล้วนะคะ ให้เราไปดูหน้าเว็บค่ะ ก็จะปรากฏเขาค้อขึ้นมานะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้เลือกให้เขาค้อเป็น เมนูย่อยของแกลเลอรี่ภาพนะคะ ให้เรากลับไปแก้ไขที่เมนูเขาค้อค่ะ โดยเลือกนะคะ เมนูหลักนะคะ ให้เลือกเป็น หน้าแรกถ้าต้องการ เขาค้อเป็นเมนูย่อยของหน้าแรกนะคะ แกลเลอรี่ภาพค่ะ ถ้าต้องการให้เขาค้ออยู่ในเมนูย่อยของแกลเลอรี่ภาพค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกแกลเลอรี่ภาพนะคะ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วไปดูหน้าเว็บนะคะ ก็จะเกิดเมนูย่อยขึ้นมาเป็นแกลเลอรี่รูปภาพแล้วก็เขาค้อค่ะ ก็จะมีรูปภาพเขาค้อเกิดขึ้นนะคะ เราสามารถนำความรู้เรื่องการสร้าง drop down เมนูนะคะ หรือเมนูย่อยนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างเว็บไซต์ของเรานะคะ ให้มีความสวยงามนะคะ แล้วก็น่าสนใจค่ะ จัดแบ่งเมนูออกเป็นหมวดหมู่นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขกับการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Joomla ค่ะ ขอบคุณค่ะ